ผ่านเวลาไอ้ข่าวมันก็ซีเรียสนะ ก็คุยเรื่องซีเรียสไปแล้วทุก
พรข้อที่สองคุณให้ผม ไม่ใช่ละอันนี้เริ่มไม่ใช่ละคุณยังให้ผม ผมอ่าพรที่สองคุณที่คุณให้ผมอ่ะ
แอบตัวปั๊บไม่ได้
เสียงมาก่อนคุณ คุณอังครับ คุณอังครับ เหมือนจะเข้า
ต่อให้ฉันย้อนไปเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง ฉันยังมั่นใจว่าใช่เธอ
I'm sorry เอ่อพอดีว่าคุณจานินโทรมาหาผมครับ พอดีว่าต้องมีซีน <coughs> ซีนจูบครับไอ้ซีน <coughs> แอคชั่นครับ ซีนแอคชั่น ใช่ครับผมผมก็งงเหมือนกันว่าจานินโทรมาหาผมทำไมแต่ไม่เป็นไรครับ งานของผมก็ต้องทำ
จูบอะไรนะ ระเบิดภูเขาเผากระท่อม โอเค
ต่อให้ฉันย้อนไปเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง ฉันยังมั่นใจว่าใช่เธอ
เรียกฉากว่าอะไรนะฉากอะไรนะ จูบระเบิดภูเขาเผากระท่อมอ๋อไม่รู้ว่าจะอยู่หรือเปล่าในของจริงใช่ไหม แต่ทุกคนเห็นในนี้นะฮะ เพราะฉะนั้นต้องมาติดตาม Behindthescenes ทุกทุก episode พลาดไม่ได้ ของดีเยอะ
ให้ฉันย้อนไปเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง ฉันยังมั่นใจว่าใช่เธอ